ครับ ขอบคุณมากครับ คู่รองอ่ะมาดูคู่รองในการครับนี่มวยมันสนั่นเมือง ทู โฟร์ ยู เอาแนะนำตัวทางบ้านหน่อย
สวัสดีครับผมแสนเพชรเกียรติธงยศครับ
เคยชกกับเขาไหม
ไม่เคยครับ
แต่ว่ารูปร่างเนื้อตัวนี่ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบบ้าง
ครับผม
แต่เรานี่น่าได้ได้เปรียบอายุนะอายุเท่าไหร่ปีนี้
ยี่สิบเก้าครับ
โอ้ยยี่สิบเก้าแล้วสูงเท่าไหร่นี่
ร้อยหกสิบสามครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราเป็นมวยประเภท
ห้าสิบแปดครับ ครบเครื่องครับ
เตะขาอย่างนี้ไหม
ก็มีครับ
ได้หมด
ได้หมดครับ
คู่ต่อสู้นี่เห็นเขาไหมเขายังไง
ก็ได้ดูครับดู
เขาประเภทเดินเตะขาอย่างนี้ว่ะ
ก็ฝีมือประมาณ
ฝีมือนะน้ำหนักปล่อยๆที่เท่าไหร่ของเรา
ห้าสิบแปดครับ
ล่าสุดชกไว้ที่
ร้อยยี่สิบเอ็ดที่ราชดำเนิน
ชกชก วันนั้นเป็นไงผลงาน
ชนะเพชรชลธารครับ
อ๋อวันนั้นชนะมากี่ไฟต์เนี่ย
ชนะมาหกไฟครับ
ตั้งแต่กลับโควิดมาในชกมากี่ไฟต์ทั้งหมด
หกไฟครับ
หกไฟต์นี่ถือว่าฟอร์มดีดิเก๋าเหลือเกินนะเจอวันนี้เจอน้องวันนี้ถ้ามันเดินบุกเดินบี้ทำไงเราคิดว่าเรี่ยวแรงวันนี้เราเราต้านไหวไหม
ครับผม ไหวครับไหว
ไหวสบายนะ
ครับผม
ไม่มีปัญหา
ครับผม
ซ้อมอยู่ที่ไหนไอ้ทีนี้
เกียรติธงยศครับอยู่นครพนมครับ
นครพนมครูปังครูซ้อมเพียบเลยดิ
เพียวครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์กันหน่อยวันนี้ครับ
ก็ฝากติดตามเย็นนี้ครับเต็มที่ครับผม
วันนี้อาจงอาฉีดคิดว่าน่าจะได้กลับบ้านไหม
ก็หวังอยู่ครับ
หวังอยู่นะโอเคขอให้โชคดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม เอาครับมาดูคู่รองรายการครับวันนี้ครับมวยมันสนั่นเมืองครับเอาแนะนำตัวทางบ้านหน่อยน้องชาย
สวัสดีครับ ผมเพชรมงคลสองคนการช่างหรือภูทอก สอสุรักษ์ครับ
อันนี้เรามาเสียบแทนเขานะแต่เราก็รู้ตัวใช่ไหม
ครับ ก็ซ้อมมาต่อยสิบห้าครับ
ซ้อมรอรายการอยู่แล้วนะร่างวงนี้ร้อยเท่าไหร่วันนี้พิกัด
ร้อยยี่สิบสองครับ
เกินไปเท่าไหร่เมื่อเช้า
หนึ่งจุดสองครับ
สบายเลยตอนนี้เหลืออยู่จุด
จุดห้าครับ
จุดห้าสบายสบายเอาเราซ้อมมากี่วันรอบนี้
สิบห้าวันครับ
ที่ค่าย
แจ็คกี้เยมครับ
ครูปั๊มครูซ้อมเป็นไงบ้าง
ก็มีนักมวยในค่ายช่วยปั้มช่วยซ้อมครับ
เราเป็นมวยสไตล์ยังไง
เตะขาต่อยหมัดก็ฝีมือครับ
คู่ต่อสู้คู่ต่อสู้ยังไงมวยมวยยังไง
ฝีมือครับ
ฝีมือเราชกมามากี่กี่ไฟต์ห้าสิบถึงไหม
ถึงครับ
ถึงนะน่าจะเกินมั้งเพราะหน้าตาขนาดนี้มันน่าจะเกินห้าสิบนะ
ครับ ครับ
เอาผลงานล่าสุดเป็นไงชกไว้ที่ไหน
ชกไว้ที่รังสิตครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะคะแนนสิริมงคล
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสี่ครับ
เวทที่เราชอบที่สุดเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบครับ
วันนี้โอเคไหม
โอเคครับ
ไม่บีบไม่อะไรเสียเปรียบคู่ต่อสู้ตรงไหนมั้งน่าจะความเตี้ยหรือมั้ง
ครับ ก็
สูสี
ครับสูสีกันครับ
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
บึงกาฬครับ
ชนะมากี่ไฟต์ทีแล้วเนี่ย
เพิ่งชนะไฟแรกครับ
เพิ่งชนะวันนี้ก็เดี๋ยวว่าวัดคุณเวทีนะอ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยครับ
ครับ ก็ช่วยเป็นกำลังใจผมด้วยครับ วันนี้ผม มาเอาชัยชนะกลับบ้านครับ
โอเคเข้ามาน้องชายไปอีกจุดหนึ่งไปนิดเดียวไป